ตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับมหากาพย์ดราม่าการขายทองออนไลน์ของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กและนายกานต์พลเรืองอารามหรือว่าป๋าเบียร์นะครับซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ในเรือนจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดครับนายเลิศศักดิ์รักธรรมผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาแถลงความคืบหน้ากรณีของเรื่องร้านทองนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหลังจากเก็บตัวอย่างซึ่งเป็นของกลางจากร้านทองบริษัท เค ทู เอ็น Gold จำกัดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยเก็บมาทั้งหมดนะครับ หก ตัวอย่างทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้มีการทดสอบ สอง วิธี วิธีแรกครับคือการเอ็กซเรย์และวิธีที่สองคือการเผาหลอม ซึ่งสรุปได้ว่าตัวอย่างทองที่เก็บมาทั้งหมดนั้นเป็นทองแท้ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยผลตรวจสอบทั้งหมดนะครับ หก ตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง ทองรูปพรรณประเภทสร้อยห่วงใหญ่น้ำหนัก หนึ่งจุดแปดเก้า กรัมจำนวน สอง ตัวอย่างผลจากการเอ็กซเรย์ได้ผลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ผลจากการหลอมอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง ทองรูปพรรณประเภทสร้อยคอห่วงเล็กน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้ากรัมจำนวน หนึ่ง ตัวอย่างผลจากการเอ็กซเรย์ได้ผลอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลจากการหลอมได้อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ทองรูปประพันธ์ประเภทกำไลข้อมือปีเสียจำนวน แปด ตัวน้ำหนัก สี่จุดเก้าหก กรัมผลจากการเอ็กซเรย์ได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลจากการหลอมอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ ทองรูปพรรณประเภทกำไลข้อมือตราไข่น้ำหนัก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กรัมจำนวน หนึ่ง ตัวอย่างผลจากการเอ็กซเรย์อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และผลจากการหลอมอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้า ทองรูปประพันธ์ประเภทลูกปัดจำนวน แปด เม็ดน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัมจำนวน หนึ่ง ตัวอย่างผลจากการเอ็กซเรย์ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และผลจากการหลอมอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หก ทองรูปพรรณประเภทจี้ปีเสียน้ำหนัก สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม กรัมจำนวน หนึ่ง ตัวอย่างผลจากการเอ็กซเรย์ได้ผลอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการหลอมอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะเข้าข่ายผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคหรือไม่นั้นนายเลิศศักดิ์ระบุว่าเบื้องต้นมีความผิดกรณีฉลากไม่ตรงปกซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้จะต้องมีการตรวจสอบว่ามีการขอทำธุรกิจตลาดแบบตรงต้องได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนและรวมถึงการขายทางออนไลน์และมีประเด็นว่าไลฟ์สดขายสินค้ามีการใช้ถ้อยคำโฆษณาเกินจริงหรือไม่หลังจากนี้จะต้องตรวจสอบที่มาของทองว่ามีการไปรับซื้อมาจากที่ไหนโดยเป็นการทำงานของทางปคบจะบูรณาการร่วมกับปปงนอกจากนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้มีการรวบรวมรายชื่อของผู้เสียหายส่งให้กับผู้ประกอบธุรกิจเพื่อพิจารณาว่าจะรับผิดชอบผู้เสียหายและเยียวยาได้อย่างไรและหากผู้เสียหายที่มีการนำทองไปคืนก็ยังสามารถดำเนินคดีได้เนื่องจากความผิดอาญาและแพ่งต่างกันส่วนเรื่องของเซ็ตของแถมนะครับที่ทางแม่ตั๊กและป๋าเบียร์อ้างว่าเป็นทอง เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทางสคบกำลังขอตัวอย่างจากผู้บริโภคเพื่อเก็บตัวอย่างนี้มาเป็นหลักฐานในการตรวจสอบ หากครบถ้วนและเพียงพอในการตรวจสอบ ก็จะส่งให้กับทางสถาบันวิจัยอัญมณีแห่งชาติตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้นะครับทางสคบก็จะมีการตั้งชุดคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบพ่อค้าแม่ค้าที่ไลฟ์สดขายของในออนไลน์ ว่ามีการขายสินค้าประเภทใด และจะเข้าข่ายสร้างความเสียหายให้กับผู้บริโภคหรือไม่ ก็จะมีการดำเนินการในส่วนนี้เพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์ซ้ำกับเหตุการณ์นี้ต่อไปในอนาคต